หนังสือโยชูวา หนังสือผู้วินิจฉัย หนังสือหนึ่งและสองซามูเอล และหนังสือหนึ่งและสองพงกษัตริย์ หนังสือหกเล่มนี้เป็นหนังสือประวัติชนชาติอิสราเอลที่มีเนื้อหาต่อเนื่องกัน หนังสือทั้งหกเล่มนี้ได้รับการรวบรวมและปรับปรุงแก้ไขในช่วงสุดท้ายของพวกกษัตริย์ยูดาห์และในช่วงที่พวกชาวยูดาห์เป็นเชลยอยู่ที่บาบิโลน หนังสือโยชูวาเป็นเรื่องราวที่พระเจ้าใช้โยชูวาในการนำชาวอิสราเอลบุกและยึดดินแดนคานาอัน โยชูวาได้แบ่งที่ดินในแผ่นดินคานาอันให้กับเผ่าต่างๆของชนชาติอิสราเอล แต่ในช่วงชีวิตของโยชูวาพวกเขาไม่ได้เข้าไปยึดที่ดินเหล่านั้นไว้ทั้งหมด ไม่ใช่เพราะพระเจ้าผิดสัญญาแต่เป็นเพราะบางเผ่าไม่ยอมเชื่อฟังพระองค์ หลายปีต่อมาในสมัยของกษัตริย์ดาวิดพวกเขาก็ได้ยึดครองแผ่นดินทั้งหมดตามที่พระเจ้าเคยสัญญาว่าจะยกให้ เหตุการณ์โดยย่อในหนังสือ ข้ามแม่น้ำจอร์แดนและเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา พิชิตดินแดนแห่งพันธสัญญา การแบ่งดินแดนในคานาอัน วาระสุดท้ายของโยชูวาและเอเลอาซา